สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับนานาครับสวัสดีครับ FC ครับสุผู้สุคนพี่น้องมื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดคลิปพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวผัดไข่แซ่บๆครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่หน้าตาข้าวผัดไข่ผม ใส่ พริกไทยเนาะครับเนาะ พริกไทยบดพริกไทยป่นแม่นบ่พี่น้อง ผมผัดเองพี่น้อง แซ่บๆเลยครับนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวครับ บักนาวครับพี่น้อง มีบักนาวใส่ครับ ข้าวนุ่มๆพี่น้อง หอม เครื่องปรุงครับ หอมไข่ เนาะครับพี่น้อง แล้วก็หอมหัวหอมใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับผมครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวผัดเด้อพี่น้อง บ่มีตะแตงครับ ผมบ่ได้ซื้อมา หอมพริกไทยป่นพี่น้อง ข้าวผัดนี่เฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่พี่น้องบ่มีวัตถุดิบ ไปซื้อกินได้อยู่ร้านอาหารตามสั่ง อยู่บ้านที่พี่น้องอยู่ อยู่ชุมชนที่พี่น้องอยู่ หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่พี่น้องอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากจะมีเบิดทุกชุมชนล่ะครับ แล้วก็กับอีกแบบหนึ่งพี่น้องก็ซื้อวัตถุดิบมาเฮ็ดกินเองพี่น้อง สูตรของผมแซ่บแซ่บพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวานนะครับพี่น้อง ข้าวผัดไข่ผมจะใส่แต่หัวหอมใหญ่ ใส่ให้พอดีนะครับ ต้นหอมก็ใส่พอดี แล้วก็ชูรสก็ เราก็ใส่พอดี บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ซอสฝาเขียว เราก็ใส่อย่างละพอดี กับน้ำตาลประมาณบ่เกินครึ่งช้อนพี่น้อง ช้อนนี้ก็ได้ บ่ต้องพูนเด้อพี่น้อง รับรองว่าแซ่บครับ น้ำปลาเราก็ใส่ประมาณเอาเต็มช้อนนี้ก็ได้พี่น้อง เพราะว่าผักเขียวก็เอาเต็มช้อนนี้ก็ได้ แล้วก็น้ำตาลเอาครึ่งช้อนนี้บ่ต้องพูนนะครับ แล้วก็ชูรสก็ประมาณนั้น พี่น้องเห็นช้อนชาบ่ ก็ประมาณครึ่งช้อนชาบ่ต้องพูนนะพี่น้อง แล้วก็ยามผัดจ้ะพี่น้องก็บีบๆๆลง น้ำมันบ่ต้องใส่หลายเด้อครับ ข้าวผัดสิอมน้ำมันพี่น้อง สิบ่แซ่บ น้ำมันใส่จัก ให้ผมกาเนาะ ใส่ประมาณทัพพี ทัพพีจ่องบ้าน จ่องอยู่ครัวเราพี่น้อง จ่อข้าวพูนๆ จานนี้เนาะพี่น้อง ครับ กับไข่หน่วยหนึ่งพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บๆ พี่น้อง คลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้อง